ครับ
สวัสดีครับผมกัปตันวันของโอม WKO ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ประมาณ4 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วันของโอมครับ
ก็อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อ่อนนุช65ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพี่ๆน้องๆช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ55กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรแสนชัย
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูมาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเหมือนกันครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเพชรแสนชัย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะมีอะไรจะแก้ไขวุ้นเบิร์นเพียว
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินทร์ครับ
เป็นไงมั่ง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
113ครับ
เราก็เวทนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นไงชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ มาพอดีครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ 3-4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
27 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ปทุมธานีครับ
เด็กปทุมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ก็บ่ายนี้ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สู้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ